ไรมันแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ นี่ครับใบมะขามลงไปนะครับ ใบมะขามครับใส่ไปเลยนะครับอันนี้เป็นข่าตะไคร้นะครับใส่เกลือไปแล้ว ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราไปเก็บ เก็บพริกกันต่อนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับต้นพริกของเรานะครับ เราก็จะใช้พริกสด ไปบ้างนะครับบางส่วนนะครับ เยอะเลยนะครับนี่พริก เผื่อต้องการกินรสเผ็ดแล้วก็ นี่นะครับพริก เดี๋ยวจะตำพริกแห้งใส่ด้วยนะครับ นี่นะครับก็ถอนมันไปด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวจะเอามันไปขายต่อด้วยนะครับนี่ จะทำกับข้าวกันนะครับ พริกเรามีเยอะๆเลยนะครับนี่ นี่แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับต้มแกงหนึ่งนะครับ ตะไคร้นะครับแล้วก็ปลูก ใบเยอะๆนะครับนี่ตะไคร้ ใบมะขาม ใบมะขามเก็บยกต้นนะครับนี่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่เปรี้ยวนะครับนี่พริก เดี๋ยวไปใส่พริกสดครับ หรือว่าเราเอา ดอกข่าใส่ไปด้วยนะครับ มันน่าจะมีกลิ่นหอมดีครับลองดูครับลองดู ใส่พริกไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่ดอก ลองดูครับมันมีกลิ่นหอมอร่อยดีนะครับนี่ เป็นผักนะครับ ก็ไม่เสียหายเลยครับ กินได้ครับของกินได้ นี่นะครับเปิดฝาหม้อนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ จะรอให้น้ำเดือดก่อน นี่นะครับท่านผู้ชม จะเป็นปลา ตัวสองตัวนะครับมีแต่ตัวไข่นะครับนี่ไข่นี่นี่ไข่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะอันนี้ก็ไข่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูไข่นี่นะครับ อันนี้จะต้มทั้งตัวเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ต้มทั้ง เครื่องในเลยนะครับ กระพงกระเพาะปลานะครับก็ต้มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เราถอดเกล็ดสะอาดเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเราก็จะ เอาลงหม้อเลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับปลาครับ ตัวใหญ่ๆนะครับเราจะเอาลง ทั้งสองตัวเลยครับเป็นโลนะครับนี่ แซ่บแน่นอนครับเครื่องเทศไม่ต้องกลัวคาวครับ อัดแน่นนะครับ เทลงไปเลย ไหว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  ปุ๊บโอ้โหเต็มหม้อเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับสำหรับเครื่องนะครับพริกแห้งกับกระเทียมครับ เกลือเราใส่ไปในหม้อแล้วนะครับ เราจะตำแหลกหรือไม่ตำแหลกก็ได้นะครับอันนี้เป็น หอมนะครับเราจะหย่อนลงไปเลยนะครับกับหม้อ นี่นะครับหย่อนลงไปเลย แล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำลงไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะตักนะครับ นี่นะครับเราก็เอามาใส่หม้อเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ปล่อยให้น้ำเดือดนะครับสักครู่ เราก็จะมาชิมดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวคาวนะครับเพราะว่าเครื่องครัวเรานะครับ เรายกสวนมาใส่เลยนะครับไม่มีคาวนะครับตอนนี้กลิ่นหอมคลุ้งออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เดือด อีกสักหน่อยครับเดี๋ยวเติมฟืนเติมไฟเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือแป้งนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ นี่นะครับอูมามิครับใส่เข้าไปเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ อืมใส่เสร็จแล้วนะครับผงนัวนะครับ ตามด้วยตามด้วยเครื่องหอมเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วปิดฝาไว้ให้รอให้เดือดสักหน่อยนะครับตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมคลุ้งออกมาแล้วนะครับเดือดๆนะครับ
สำหรับปลาที่ได้นะครับท่านผู้ชมได้จากสระนะครับหลังจากที่ฝนตกนะครับน้ำก็ ล้นสระนะครับปลาที่ได้นะครับนี่นะครับขึ้นมานะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ปลาขึ้นมาจากสระนะครับเยอะมากเลยนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับตัวละเป็นกิโลก็มีนะครับ
นี่นะครับอันนี้ตัวเท่าข้อมือนะครับ ปลามันก็ดิ้นออกมาครับจากสระนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะครับ เอาจนเอากระสอบปุ๋ยมาใส่ ปลาจากสระสระเราเอง โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ก็เป็นปลาจากสระนะครับท่านผู้ชมปลาที่ได้จากสระของเรานะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับน้ำท่วมสระนะครับปลาส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปวางไข่บนน้ำนะครับข้างบนนะครับส่วนหนึ่งก็มาเกยตื้นนะครับอีก ฝั่งหนึ่งนะครับที่ไม่มีน้ำนะครับ มันก็ไปตามน้ำบางส่วนนะครับไอ้ส่วน บางตัวนะครับก็มาเกยตื้นอยู่ติด บนพื้นดินนะครับหมดแรงไปไม่ไหวนะครับเราก็เก็บใส่กระสอบเลยนะครับท่านผู้ชม บางตัวก็ ขาดน้ำนะครับตัวก็แห้งนะครับก็เลยหมดแรงนะครับท่านผู้ชมถ้ามีน้ำนี่ก็จะดันไปตามน้ำเลยนะครับมีแต่ตัวที่จะขึ้นไปวางไข่ทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับกำลังเก็บใส่กระสอบนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจับได้นะครับ ส่วนที่ไปกับน้ำนะครับ ไปวางไข่ตามสระต่างๆนะครับ นี่ครับ มันก็ขึ้นมาทั่วเลยนะครับ ตาม กระแสน้ำนะครับ ตามที่ฝนตกลงมานะครับ
นี่นะครับ เราช่วยกันหานะครับ เราเอาวัวมาผูกนะครับ นี่นะครับ เจ้าหมาช่วยหาด้วยนะครับ นี่วิ่งมาแล้วนะครับกำลังดีใจมากเลยครับ หาปลานะครับ นั่นนะครับ พ่อเอาไปแล้วนะครับสองกระสอบ ขนไปแล้วนะครับ นี่นะครับ มันขึ้นมันขึ้นมาอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราจะจับ จับใส่นี่ไว้นะครับ เดี๋ยวหาดูอีกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเจออีกแล้วนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้โหกำลังดิ้นเลยครับนี่ กำลังมากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้หาเล่นๆนะครับ หายังไม่เอาจริงเอาจังครับ เพราะว่า เราไม่รู้เลยนะครับว่ามันออกมานะครับ วันก่อนๆนั้นคงจะเยอะกว่านี้นะครับ ไปดูทางนี้ก่อน นี่นะครับ ถ้า ตาดีๆดูดีๆนะครับ อยู่เต็มทุ่งนี้แล้วครับ ปลาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองเดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เอาวัวมาผูก มาผูกในนานี่นะครับ ไม่รู้นะครับ ว่าปลามันขึ้นมาเต็มนานี่เลยครับ ในช่วงฝนตกแรกๆเราไม่รู้เลยนะครับ จนได้เอาวัวมาผูกไว้นะครับ ถึงได้เห็นปลานะครับ เดี๋ยวเดินเล่นก่อนนะครับ เดินดู เดินดูเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับวัวก็กินหญ้าอยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าเดินดูดีๆนะครับ มีไอ้ที่ไม่เห็นก็เยอะนะ ในน้ำในอะไรนะครับ แต่แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตามเนี้ย ปลามีหมดแล้วครับนี่ ขึ้นมาครับ มัน ได้น้ำฝนนะครับ มันดีใจมันกระโดดโลดเต้นนะครับ กระโดดออกจากสระเลยนะครับ นี่นะครับห่างจากกระท่อมมานิดหน่อยนะครับ เอาวัวมาปล่อยนะครับ อันนี้เดินเก็บอีกชุดหนึ่งครับ สองตัวใหญ่ๆนะครับนี่ เดี๋ยวไปเสริมกับที่เก็บได้ใส่กระสอบไปนะครับ นี่นะครับ นี่ในน้ำใน น้ำที่อยู่ในนาเนี่ยครับปลาก็ขึ้นมาเต็มแล้วครับเพราะว่ามันติดสระนะครับ มันได้น้ำใหม่นะครับ ปลาได้น้ำใหม่ครับฝนมาใหม่ครับก็ขึ้นมาเต็มท้อง ไร่ท้องนาเลยนะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่อยู่ในน้ำนะครับปลาที่อยู่ในน้ำไม่ได้จับนะครับนี่ก็ปล่อยมันอยู่ในน้ำนะครับนี่มันขึ้นจากสระตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูสระนะครับ สระด้านโน้นนะครับ ขึ้นจากสระนี้นะครับท่านผู้ชม นู่นครับกระโดด ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับกระโดดขึ้นมานะครับนี่ พอดีกระโดดมาฝั่งนี้นะครับลงลง ลงสระคืนไม่ได้นะครับก็เลย โดนจับนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรานะครับ เดี๋ยวขอล้างล้าง ล้างแขนล้างขาก่อนนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้อาหารนะครับ ต้มปลาช่อนนะครับ ต้มร้อนๆนะครับสดน้ำอยู่ที่ ทุ่งนาเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวกะว่าจะถอนมันสัก สักหนึ่งรถสองรถนะครับไปขายดูนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ